สวัสดีครับ ขอสวัสดีปีใหม่นะครับ ปี 2565 สำหรับชาวราศีเมถุนหรือราศีเมถุนทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาโดยตลอด แล้วก็ยินดีต้อนรับท่านที่เพิ่งเข้ามาในช anel ผมเป็นครั้งแรกในคลิปนี้นะครับ คลิปนี้จะเป็นดวงชะตา 12 ราศีนะครับ โดยจะดูเป็นแบบ general reading หรือแบบทั่วๆไปไม่ได้เจาะจงที่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ ก็ขอให้ดูกันแบบสนุกๆ แล้วก็อย่าไปจริงจังนะครับขอให้ใช้เป็นเพียงแนวทางในการดำเนินชีวิตเท่านั้นครับ ถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวกับผมก็ดูในลิงก์ใน description ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลย รวมถึงคำถามโบนัสที่ผมจะมีให้ท่านละ 1 คำถามเท่านั้นนะครับ ซึ่งจะมีให้ในคลิป 12 ราศีทุกๆ คลิปนะฮะ อ่านกติกาข้างใต้คลิปนี้นะครับในช่อง description เนี่ยแล้วค่อยทำการถามเข้ามานะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าในกติกาที่เขียนไว้แล้วไม่มีการถามนอกกติกาเนี่ย อันนี้ผมจะขออนุญาตที่จะไม่ตอบนะครับการตอบคำถามโบนัสนี้ผมทำเพื่อเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลนะครับ ถ้าใครที่เข้ามาดูแล้วเนี่ยอยากจะร่วมอนุโมทนานะครับ ก็พิมพ์คำว่าสาธุไว้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ การร่วมอนุโมทนาคือการยินดีในบุญนะครับ คุณมาร่วมยินดีในบุญที่ผมทำก็เท่ากับคุณก็ได้บุญนั้นไปเท่าๆกันเลยนะครับ แล้วก็ถ้าดูแล้วก็ถ้าเกิดดูแล้วชอบนะครับ อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe และถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ในภาพรวมเดือนนี้นะครับสำหรับชาวราศีเมถุนหรือราศีมิถุนนะ บางคนนะครับกำลังรอข่าวสารอะไรบางอย่าง เช่น ถ้าคุณกำลังสอบข้าราชการคุณก็อาจจะรอผลลัพธ์นะครับ หรือถ้าคุณกำลังรอเรื่องของสัญญานะครับ อาจจะเป็นสัญญาเงินกู้หรือรอผลอะไรบางอย่างเนี่ย ในเดือนนี้นะครับ อาจจะยังไม่ได้คำตอบในทันที แต่ว่ามันจะมีอัปเดตความคืบหน้าของข่าวมาเป็นระยะระยะ แล้วก็มีแนวโน้มที่ค่อนข้างจะดีนะครับ แล้วก็จะดีถ้าคุณรอคำตอบนี้อยู่นะครับ สิ่งที่อยากให้ทำเพิ่มก็คือคุณจะต้องติดต่อสื่อสารนะครับ กับคนที่คอยส่งข่าวให้คุณเนี่ยอยู่เป็นระยะระยะนะครับ นั่นจะทำให้คุณเนี่ยได้รับข่าวดีนะอย่างที่บอกว่าแนวโน้มที่คุณจะได้รับคำตอบของสิ่งที่รอคอยนั้นนะครับ มันเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆ หรือว่ามีแนวโน้มที่จะได้ค่อนข้างสูงอะไรประมาณนั้นเลยนะครับ แต่ว่าก็จะต้องระวังหน่อยเพราะว่าในสำหรับกรณีของบางท่านเนี่ยนะครับ ถ้าคุณกำลังรอข่าวสารแต่ว่าข่าวสารนั้นนะครับ ถ้าได้รับข่าวสารนั้นแล้วมันจะเหมือนเป็นการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตคุณนะครับ ข่าวเช่น คุณอาจจะรอคอยงานนะครับ ที่มีเงินเดือนหรือว่ายศในระดับที่คุณต้องการเนี่ยนะครับ รอแบบนี้อยู่นะแล้วถ้าได้ปุ๊บเนี่ยคุณชีวิตคุณจะเปลี่ยนและดีขึ้นใช่ไหมครับ ในเคสนี้ต้องบอกว่า ข่าวสารนั้นนะครับมันอาจจะมาพร้อมกับเงื่อนไขอะไรบางอย่างให้กับคุณในเดือนนี้นะครับซึ่งเป็นเงื่อนไขที่คุณจะต้องใช้เวลาในการขบคิดอยู่พอสมควรถึงจะ ตกปากรับคำหรือว่ารับตรงงานนี้หรือคำตอบนี้ไปนะครับ ก็ต้องบอกว่า เป็นข่าวที่มีความเปลี่ยนแปลงได้นะครับแล้วหรือถ้าไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงก็อาจจะมีผลกระทบอะไรบางอย่างในชีวิตคุณที่มีอยู่ในปัจจุบันได้เลยนะครับแต่เป็นผลกระทบในทางดีแน่นอนไม่ต้องกลัวนะครับอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกแบบไหนแล้วก็สำหรับชาวราศีเมถุนหรือราศีเมถุนบางท่านนะครับในเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณเองเนี่ย ใช้ชีวิตกับความสุขมากขึ้นนะครับความสุขในที่นี้หมายถึงว่าคุณอาจจะมีการไปพบปะเพื่อนฝูงนะครับหรือถ้าบางคนที่เป็น introvert นะครับก็จะเป็นลักษณะของการที่คุณน่ะจะใช้เวลากับสิ่งที่คุณชอบมากขึ้นนะครับใช้เวลากับสิ่งที่คุณชอบและคุณรักนะครับหรืออาจจะไปเขาเรียกว่า ไปเข้ากับกลุ่มของคนที่เขาชอบของหรือสิ่งของหรือว่า มีความนิยมหรือความชอบเนี่ยเหมือนกับคุณนะครับและทำให้คุณเนี่ยมีความสุขมากขึ้น แล้วก็สำหรับชาวราศีเมถุนหรือมิถุนหลายๆคนนะครับในเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ชีวิตของคุณมันเป็นจุดเรียกว่ามีการเปลี่ยนผ่านนะครับเปลี่ยนผ่านที่ว่านี้หมายถึงว่ามันไปจะกลับไปเกี่ยวเนื่องกับข่าวสารเมื่อกี้นี้นะครับตัวข่าวเนี่ยที่คุณรอคอยมันจะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไปนะครับเลยเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณเองก็ต้องมีความขยันนะครับมีความอดทน ที่จะรอข่าวสารหรือเมื่อได้รับข่าวสารมาแล้วจะต้องมีการตัดสินใจและลงมือทำในรูปแบบที่จะต้องมีความขยันมากขึ้นกว่าเดิมที่เคยมานะครับมันก็จะทำให้คุณเนี่ยชีวิตคุณมีความก้าวหน้า โอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่เซตถัดไปกันครับ ในไพ่เซตที่2นะครับจะเป็นเรื่องของการงานการเงินของชาวราศีเมถุนหรือราศีมิถุนนะครับก็ต้องบอกว่าในเรื่องของการงานการเงินของคุณเนี่ย ในเดือนนี้เป็นเดือนที่มีแนวโน้มที่ดีนะครับยังเป็นช่วงเวลาที่น่าพอใจก็คือยังมีเงินพอใช้นะครับและสำหรับบางคนที่มีการเริ่มโปรเจกต์อะไรบางอย่างในเดือนธันวาที่ผ่านมานะครับก็ คุณเองก็จะเหมือนกับในเดือนนี้ก็จะเป็นการทำโปรเจกต์นั้นต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับและโปรเจกต์นั้นก็จะให้เงินคุณได้อยู่เรื่อยๆเป็นที่น่าพอใจสำหรับตัวคุณนะครับ เพียงแต่ว่าอันเนี้ยในช่วงเดือนนี้ก็เดือนมกราเนี่ยนะครับอาจจะมีความกดดันอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะครับแต่ความกดดันที่ว่านั้นมันเกิดขึ้นในใจของคุณเช่น คุณอาจจะเจอหัวหน้าคุณพูดอะไรบางอย่างหรือเพื่อนร่วมงานของคุณพูดอะไรบางอย่างนะครับคนพูดเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรแต่ว่ามันกลายเป็นการสร้างความกดดันให้กับตัวคุณในเดือนนี้นะครับ ฉะนั้นนะครับความกดดันที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าดูจากหน้าไพ่คือต้องบอกว่ามันเกิดจากความที่คุณเองไม่มั่นใจในฝีมือหรือว่าความสามารถของคุณเองนะครับ แล้วก็เลยเกรงว่าตัวคุณจะทำไม่ได้หรือว่าทำได้ไม่ดีอะไรประมาณนั้นนะครับฉะนั้นวิธีการแก้ไขก็คือคุณจะต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมในสิ่งที่คุณไม่มั่นใจนะครับถ้าคุณได้รับมอบหมายอะไรบางอย่างมาจากหัวหน้างานของคุณนะครับหรือการขอความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานของคุณแล้วเป็นสิ่งที่คุณไม่ถนัดมาก่อนนะครับถ้าจะปฏิเสธมันก็อาจจะไม่ได้ซะด้วยอะไรแบบนี้ก็ให้หาความรู้เพิ่มเติมเพื่อที่จะให้ทำสิ่งนี้ให้ได้นะครับ ต้องบอกว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ใครหลายๆคนนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนหรือราศีมิถุน คุณอาจจะมีการ ค้นคว้าศึกษาหาความรู้อะไรบางอย่างในส่วนของงานที่คุณทำนะครับ ก็ ขอแนะนำว่าอย่ากดดันตัวเองมากจนเกินไปนะครับเพราะว่าในความเป็นจริงเนี่ย ตัวคุณเองอาจจะไม่ต้องทำให้ได้เขาเรียกว่าคือคุณน่ะคิดว่าเขาหวังกับคุณไว้เยอะแต่ในความเป็นจริงอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับกลายเป็นคุณกดดันตัวคุณเองไปนะครับถ้าคุณคิดว่าวิธีการนี้ช่วยให้คุณเก่งขึ้นได้อันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกกดดันมากนะครับในสิ่งที่โดนขอความช่วยเหลือมาหรือได้รับมอบหมายมานะครับ ดีที่สุดเลยควรจะ 1 คือศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม2นะครับเปิดใจคุยกับคนที่มอบหมายงานให้คุณนะฮะบอกตรงๆว่าคุณไม่ได้เป็นคนที่เก่งมากและคุณก็ควรจะขอคำแนะนำจากเขาด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับมันจะช่วยให้คุณมีความสบายใจมากขึ้นนะครับรวมถึงการทำตัวนี้มันก็จะไม่มี เรียกว่าไม่มีปัญหาอะไรรวมถึงไม่ทำให้เครียดด้วยนะครับ แต่ต้องบอกว่า โดยปกติเนี่ยนะครับถ้าไพ่ที่ขึ้นมาแบบนี้แล้วเนี่ยนะอย่างใบนี้นะครับ Eight of Swords นะครับ ก็คือคุณเองเนี่ยงานที่เขาขอให้คุณช่วยเนี่ยจริงๆอ่ะคนที่เขาขอให้ช่วยเขารู้อยู่แล้วว่าคุณทำได้นะครับเพียงแต่ตัวคุณเองนั่นแหละที่คุณไม่มั่นใจว่าจะทำได้อะไรประมาณนั้นนะครับ ตัวคุณเองกลัวว่าจะทำงานนี้พลาดกลัวว่าจะทำไม่ได้ก็เกิดความกดดันสูงขึ้นนะครับแต่เมื่อทำไปแล้วนะครับมีการพูดคุยแล้วนะว่าเนี่ยเราไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นหรือว่าคุณมีการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมขึ้นแล้วนะครับสิ่งนี้นะมันจะกลายเป็นเป้าหมายใหม่ของคุณนะครับเป้าหมายที่ว่าเนี่ยหมายถึงว่าคุณอาจจะไม่มันการที่ได้รับมอบหมายงานชิ้นนี้มานะครับหรือการโดนขอความช่วยเหลือในงานชิ้นนี้มามันจะทำให้คุณเกิดเป้าหมายใหม่ในชีวิตของคุณเช่นมันอาจจะกลายมาเป็นไอเดียในการทำธุรกิจส่วนตัวของคุณกลายมาเป็นไอเดียในการทำโปรเจกต์ของคุณได้ในอนาคตนะครับ เป็นเรียกว่าเป็นงานที่ โอเคอะคือเหนื่อยเครียดนะครับแต่มันสร้างความคุ้มค่าให้กับคุณในระยะยาว โอเคครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูไพ่เซตถัดไปกันครับ สำหรับในไพ่เซตที่3นะครับอันนี้จะเป็นภาพรวมของความรักของชาวราศีเมถุนหรือราศีมิถุนกันก่อนนะครับ ต้องบอกว่าในเดือนนี้นะ ดวงความรักของชาวราศีเมถุนหรือราศีมิถุนนะครับ พุ่งแรงมากๆเลยนะ ดวงคุณแม่ที่ดูจากดูหน้าไพ่เนี่ยถ้าคุณเป็นคนที่ก่อนหน้านี้ไม่ค่อยมีใครสนใจเดือนนี้คุณจะ popular มากนะครับและถ้าเกิดว่าในเดือนก่อนหน้านี้คุณจีบใครแล้วมีแต่คนให้ความไม่ชัดเจนหรือว่าคนที่คุณชอบอยู่เนี่ยเขาไม่มองคุณนะครับในเดือนนี้ ดวงของคุณจะทำให้คุณโดดเด่นมากในสายตาหลายๆคนนะครับบางคนก็ถึงขนาดที่แบบเจ้าเสน่ห์เลยนะคือเดินไปในที่ไหนๆก็มีแต่คน จ้องคนมองหรือว่าคนสนใจอะไรประมาณนั้นนะครับและยิ่งถ้าเดือนนี้คุณใช้วาทศิลป์หรือการพูดการเจรจาการสื่อสารกับใครหลายๆคนนะครับเจอใครแล้วคุยเจอใครแล้วคุยคุณจะทำให้คนที่คุณคุยด้วยเนี่ย หลงเสน่ห์คุณนะครับ แล้วก็เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณเรียกว่า พอดวงความรักมันดีมีแต่คนมานิยมมาชมชอบคุณมีคนแอบมองคุณนะครับมันเลยทำให้คุณเนี่ยรู้สึกมีความสุขใจนะครับเป็นอิ่มเอมมีความภูมิใจในตัวเองอะไรประมาณนั้นเลยนะครับ แล้วก็เดือนนี้นะ ถ้าคุณ เรียกว่ายังไงดี คือเหมือนกับถ้าคุณน่ะมีความ popular ขึ้นมานะครับ ก็พยายามนะฮะพยายามอย่าเจ้าชู้จะดีที่สุดนะครับเพราะว่า คือแน่นอนอะเวลาที่คนเรามีโอกาสเข้ามานะครับในเรื่องของความรักคือมีคนมาสนใจเยอะนะครับมีตัวเลือกเข้ามาเยอะนะ การที่จะเลือกใครสักคนหนึ่งอาจจะต้องใช้เวลาแต่ถ้าเลือกแล้วนะครับยังอยากจะเลือกคนอื่นต่อเนี่ยอันนี้คือไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าถ้าดูจาก ถ้าจะเลือกคนใหม่คุณควรจะจบจากคนเก่าให้เรียบร้อยก่อนนะครับอันนี้ผมพูดถึงรวมถึงคนที่มีแฟนอยู่แล้วด้วยนะครับคุณมีแฟนอยู่แล้วแต่ในเดือนนี้คุณมีความ popular มีคนมาสนใจคุณเยอะนะถ้าคุณจะไปหาคนใหม่หรือว่าไปคบกับคนใหม่คุณควรจะเลิกกับคนเก่าให้ชัดเจนหรือว่าเรียบร้อยก่อนนะครับเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันการผิดศีลข้อที่3นะครับกาเมสุมิจฉาจารานะครับอันเนี้ยถ้าผิดแล้วเนี่ยมันจะเป็นผลกลับเป็นผลกรรมนะครับต่อดวงความรักโดยตรงเลยนะครับดังนั้นนะอันนี้ต้องระวังให้ดีนะครับ ถ้าคุณไม่มั่นใจนะครับว่าคนที่เข้ามาจีบคุณเขามีคนอื่นอยู่หรือเปล่านะครับก็อาจจะต้องใช้เวลาคุยกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับถ้าตัวคุณอาจจะไม่ได้ผิดศีลแต่คนที่เขามาคุยกับคุณเขาอาจจะมีคนอื่นอยู่แล้วเขาไม่บอกคุณอันนี้ก็เป็นไปได้นะครับดังนั้นกลั่นกรองให้ดีนะครับ อย่าผิดที่เรา แล้วก็อย่าปล่อยให้คนที่ผิดในศีลนะข้อนั้นนะ มาเข้ามาหาเราด้วยนะครับ ต้องระวังในเรื่องนี้ให้ดี ก็ โดยสรุปโดยรวมเนี่ยภาพรวมเดือนนี้คุณจะ เรียกว่า มีความได้รับความนิยมนะครับมีชื่อมีเขาเรียกว่ามีคนมองเยอะมีคนสนใจเยอะนะครับ แล้วก็ตัวคุณเองก็จะมีความสุขกับตัวคุณเองด้วยนะที่แบบกลายเป็นที่สนใจกลายเป็นที่นิยมนะครับ ก็ถือว่าในเรื่องของความรักเป็นเดือนที่มีความสุขเดือนหนึ่งเลยนะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่เซตต่อมานะครับกรณีคนโสดที่ยังไม่มีใคร จะเป็นยังไงนะครับจริงๆดวงความรักขึ้นขนาดนี้นะ คนโสดคุณมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ดีแน่ๆนะครับ มาถึงเป็น The Love เลยนะครับ The Lovers The Hermit นะ Seven Swords นะครับ Three of Cups Queen of Swords นะครับ โอเค ไพ่ที่ขึ้นมานะครับคือสำหรับชาวราศีเมถุนหรือราศีมิถุนนะครับที่ คุณ เรียกว่าโสดนะแล้วยังไม่มีใครนะครับ ซึ่งอาจจะขอแบ่งออกเป็น2กลุ่มแล้วกันนะครับกลุ่มแรกคือคนโสดที่ไม่มีใครและดันเก็บตัวด้วย นะครับคือในไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยคือคุณเก็บตัวแล้วคุณไม่ค่อยออกไปเจอใครนะครับขอให้เปลี่ยนเสียใหม่นะครับพยายามออกไปสื่อสารกับคนบ้างนะครับแล้วคุณจะได้เจอกับคนที่คุณรอคอยนะ คนคนนี้ที่เข้ามาเนี่ยนะครับก็ เรียกว่าเขาก็จะมีความอ่อนโยนในระดับหนึ่งนะครับและเขาก็ต้องการความอ่อนโยนจากคุณด้วยนะครับถ้าเกิดว่ามีคนแบบนี้ลักษณะนี้ที่เขามีความอ่อนโยนเนี่ยเข้ามานะครับและคุณแสดงความอ่อนโยนให้เขาเห็นนะครับคุณทั้งคู่ก็จะปิ๊งกันนะแล้วก็คุณก็จะได้เรียกว่า ได้ถึงเวลาที่คุณจะมีแฟนสักทีหนึ่งนะครับ สำหรับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ไม่ได้เป็น introvert นะครับคนที่ออกไปข้างนอกอยู่แล้วคือต้องบอกว่าคุณเหตุผลที่คุณยังไม่มีแฟนนะครับ คุณลองสำรวจก่อนนะว่าลึกๆแล้วนะครับคนที่คุณต้องการคืออะไรนะคือในใจคุณนะสเปคคุณอาจจะไม่แน่นอนนะครับหรือคุณอาจจะสับสนอาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจริงๆแล้วตัวเองต้องการใครต้องการความรักแบบไหนนะครับไพ่บอกว่าให้คุณนะไปค้นหาสิ่งนี้ในตัวตนของคุณให้เจอ นะครับทันทีที่คุณเจอนะครับก็เหมือนกับการที่เราขายของนะถ้าเรารู้ว่าตลาดเรากลุ่มเป้าหมายคือใครนะครับก็แค่ให้เอาตัวเราเองอะไปอยู่ที่นั่นแล้วเราก็จะขายของได้ เรื่องนี้ก็เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าคุณรู้ว่าสเปคของคุณเป็นยังไงคุณก็แค่เอาตัวคุณไปอยู่ในที่ที่สเปคของคุณจะชอบอยู่นะครับแล้วคุณก็จะได้เจอเขานะครับคนที่คุณชอบ นะเธอจะเข้ามาในชีวิตคุณ ทีนี้นะฮะสำหรับคนที่โสดและมีคนที่ดิวอยู่แต่สถานะยังไม่ชัดเจนนะครับเป็นยังไงบ้างมาดูกัน Page of Cup นะครับ7เหรียญนะโอ้ Page of Swords นะครับ Five of Swords King of Cup โอเค ไพ่ที่ออกมาต้องบอกว่า ในเดือนนี้นะครับ ถ้าคุณยังไม่ได้รับความชัดเจนหรือว่าคนที่คุณสนใจอยู่เขายังไม่ได้แสดงท่าทีอะไรที่ชัดเจนออกมามากนักนะครับ เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะต้องแสดงหรือว่าพูดจาหรือว่าสื่อสารอะไรบางอย่างออกไปนะครับ อาจจะไม่ต้องเชิงเป็นความจริงจังก็ได้เช่นอาจจะแบบคือบางคนอาจจะคิดว่าสื่อสารออกไปคือการไปบอกรักตรงๆอะไรแบบนั้นนะครับคงจะไม่ใช่นะถ้าได้ดูจากหน้าไพ่เนี่ยคือเหมือนกับให้คุณน่ะสื่อสารเช่นทักทายพูดคุยบ่อยๆนะครับให้เขารู้ว่าเราอ่ะยังให้เขารู้ว่าเขายังอยู่ในเรดาร์ของเรานะครับให้เขารู้ว่าเราอ่ะ เขายังอยู่ในสายตาของเราสื่อสารกับเขาบ่อยๆพูดจาใส่ใจอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าช่วงเวลานี้คนที่คุณกำลังสนใจเหตุผลที่เขายังไม่ชัดเจนกับคุณเพราะว่าตัวเขาตอนนี้มีทางเลือกเยอะนะครับแล้วก็เรียกคือพูดง่ายๆว่าคุณมีคู่แข่งเยอะแต่คุณเองยังไม่รู้ว่าคู่แข่งของคุณคือใครนะครับในเดือนนี้คุณต้องใช้การสื่อสารให้เยอะเพื่อดึงความสนใจเขามาหาคุณให้ได้นะครับการทำแบบนี้นะมันก็จะทำให้ตัวคุณนี่แหละนะครับเหมือนกับค่อยๆสร้างความประทับใจนะครับของตัวคุณเนี่ยในใจเขานะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยในเดือนสิ้นเดือนถึงจบเดือนนี้อาจจะยังไม่ได้ถึงขนาดรู้ว่าจะได้เป็นแฟนกันหรือเปล่าหรือว่า อาจจะยังไม่ได้มีแนวโน้มอะไรที่มากขึ้นนะครับแต่เขานะครับจะมีคุณอยู่ในใจอย่างแน่นอนนะครับมีอยู่ในใจนี่คือเหมือนแบบเป็นคนหนึ่งที่เขาจะไม่ลืมแน่ๆนะครับเพียงแต่ว่าจะเริ่มพัฒนาความสัมพันธ์ต่อจากนี้ เดือนหน้าค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับสำหรับคนที่ มีคู่นะคนที่มีคู่เป็นไงบ้าง King of Wands นะครับ Chariot High Priestess Queen of Wands Three of Pentacles ดูเหมือนว่าในเดือนนี้นะครับหรืออาจจะเป็นช่วงของปลายธันวานะครับเป็นต้นมาเนี่ย ดูเหมือนคุณจะมีปัญหาเรื่องมือที่3นะครับ คือคุณได้ทั้ง King of Wands นะครับ Chariot นี่คือหมายถึงกำลังแบบเผชิญหน้ากันประจันหน้ากันคุณมี High Priestess นะครับรวมถึงมี Queen of Wands คือเหมือนระหว่างคุณนะครับกับคู่ของคุณเนี่ย มีมือที่3เข้ามานะครับเป็นผู้หญิงนะซึ่งต้องบอกว่า ในสถานการณ์นี้ คนที่เขาเข้ามาเนี่ยอาจจะเหมือนแบบ มาเข้ามาแทรกกลางระหว่างความสัมพันธ์ของคุณแต่ว่าเขาเองก็ยังไม่ได้ มีอะไรที่ ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ ขาดสะบั้นลงได้นะครับคือจริงๆมันก็สั่นคลอนนั่นแหละเพราะมีมือที่3เข้ามาเนาะแต่ว่ามันถึงมันจะสั่นคลอนนะครับแต่คู่ของคุณอ่ะเขาอ่ะสามารถที่จะถ้าคุยกันชัดเจนคุยกันดีๆเขาสามารถที่จะกลับตัวกลับใจได้นะครับ แต่ในเวลานี้เพียงแต่ว่าในเวลานี้มันเหมือนแบบเป็นอะไรที่มันยังครุกรุ่นกันอยู่ก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการจัดการนิดนึงอาจจะมีทะเลาะกันบ้างนะครับแต่ถ้าคุณทั้งสองคนผ่านเรื่องนี้ไปได้นะครับ คุณได้สรุปออกมาเป็น Three of Pentacles หรือไพ่3เหรียญ นั่นแปลว่าถ้าคุณทั้งคู่ผ่านเรื่องนี้ไปได้ความรักของคุณจะมีความมั่นคงมากขึ้นนะครับบางทีแฟนคุณเขาอาจจะแค่หวั่นไหวไปนะ อาจจะเพราะว่าคนที่เป็นมือที่3เนี่ยเขาหน้าตาค่อนข้างดีนะครับหรือว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ แต่ก็ยังไม่ได้เขาเรียกว่าคนคนนี้เขายังไม่ได้ คือเขาอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคู่ของคุณเนี่ยหรือแฟนคุณเนี่ยเขามีคุณแล้วนะครับ แล้วพอเขารู้นะเขาก็จะถอยไปเองนะครับ เพราะว่าถ้าดูจากตรงนี้จะเห็นว่า High Priestess นะครับอยู่ข้าง Queen of Wands นะครับนั่นแปลว่าเขาอยู่ข้างคุณนะฮะเขาก็แปลว่าคนนี้เขาอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าแฟนของคุณนะเขามีคุณแล้วอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะอันนี้เริ่มพูดวนละโทษทีครับ ฉะนั้นนะครับพอเขารู้แล้วว่าเฮ้ยคนนี้ไม่ได้โสดนะครับเขาก็อาจจะคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่มาขอโทษคุณเองเลยนะว่าเขาไม่รู้จริงๆนะครับ ก็อยู่ที่คุณนะครับถ้าให้อภัยได้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าดูแล้วเขาไม่ได้หวังร้ายอะไรกับคุณนะครับเดี๋ยวเขาจะถอยไปเองนะ มีแต่คุณนั่นแหละที่จะต้องปรับความเข้าใจกับแฟนของคุณให้เรียบร้อยนะครับอย่าใช้ความรุนแรงในการปรับนะครับพูดคุยกันดีๆเพราะว่าเขาอาจจะแค่เผลอใจหรือว่าเขาอาจจะเหมือนแบบ หลงเสน่ห์คนคนนี้จริงๆนะครับแล้วก็พลาดไปนะลองปรับความเข้าใจกันดูอย่างที่บอก ถ้าปรับได้เอาข้ามผ่านตรงนี้ไปได้คุณทั้งคู่จะมีรักที่มั่นคงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคทีนี้นะก็ครบถ้วนแล้วนะครับเรามาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลนะครับ มีสิ่งที่อยากจะสื่อสารอะไรกับชาวราศีเมถุนหรือราศีมิถุนนะครับในเดือนนี้บ้างนะครับสิ่งที่คุณต้องระวังสิ่งที่คุณต้องรู้นะครับ หรือคำเตือนมีอะไรบ้างไหมนะมาดูกัน Claim your independence. Emotion are running high. ใบสุดท้ายนะครับ Abundance นะครับ โอเค ก็ สิ่งที่จะต้องระวังนะครับสำหรับราศีเมถุนหรือราศีมิถุนในเดือนนี้นะครับ คือเรื่องของอารมณ์ของคุณเนี่ยบางทีแบบ ถ้าในเรื่องของความรักแน่นอนคุณเจอมือที่3ขึ้นมาไม่มีใครอยู่เฉยหรอกครับผมเข้าใจนะแต่ก็อย่าให้อารมณ์มันอยู่เหนือเหตุผลหรือว่าโดนอารมณ์ครอบงำจนกลายเป็นคนเหมือนแบบคนที่โดนผีร้ายเข้าสิงนะครับระเบิดอารมณ์ไปเต็มที่อะไรแบบนั้นนะครับควบคุมสติให้ดีนะฮะ แก้ปัญหาด้วยเหตุและผลนะครับใช้วิธีการพูดจาพูดคุยเจรจาสื่อสารให้เยอะๆเพื่อเป็นการแก้ปัญหานะครับไม่อย่างนั้นถ้าคุณใช้แต่อารมณ์นะคนภายนอกก็จะมองคุณว่าเป็นคนที่งี่เง่าคนหนึ่งนะครับต้องขออภัยที่ต้องพูดแบบนี้นะ ก็ให้แก้ปัญหาด้วยเหตุผลแล้วคุณจะผ่านพ้นปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีนะครับรวมถึง อีกเรื่องหนึ่งก็คือคุณควรจะเอาใจใส่หรือว่าให้ความเคารพตัวเองให้มากขึ้นกว่านี้นะครับรักตัวเองให้มากขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าเวลาที่มีปัญหาไม่ว่าในเรื่องของงานและมีความกดดันหรืออะไรก็ตามนะครับอย่าปล่อยให้ self esteem นะครับหรือความภูมิใจในตัวเองของคุณต่ำลงนะคุณเป็นคนที่เก่งและมีความสามารถนะครับสิ่งที่คุณทำไม่ได้ก็แค่คุณไม่รู้นะ พอคุณไม่รู้สิ่งที่คุณต้องทำคืออะไรก็ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะครับแค่นั้นแหละคุณก็จะสามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคของคุณไปได้นะคุณไม่ใช่คนประเภทที่โง่จนไม่ได้แบบว่าจนไม่สามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้อะไรแบบนั้นนะครับคุณไม่ใช่คนแบบนั้นแน่นอนนะชาวราศีเมถุนหรือราศีมิถุนนะครับดังนั้นสิ่งที่คุณไม่รู้ ก็แค่ศึกษาเพิ่มเติมสิ่งที่คุณกลัวก็แค่หาข้อมูล เพื่อลดความกลัวลงนะครับ อย่าไปยอมแพ้นะครับและเดือนนี้ก็จะเป็นเดือนหนึ่งที่ดีมากๆสำหรับคุณเพราะคุณได้ abundance นะครับไม่ว่าในเรื่องของการงานการเงินหรือความรักนะครับถ้าคุณแก้ปัญหาด้วยสติปัญญามันก็จะนำพาไปสู่ทางออกที่ทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นนั่นเอง ก็ครบถ้วนแล้วนะครับสำหรับดวงชะตาของชาวราศีเมถุนหรือราศีมิถุนประจำเดือนมกราคมปี 2565 นะครับ ก็ขอให้ประสบกับความสุขความสำเร็จนะครับทั้งในด้านการงานการเงินและในชีวิตส่วนตัวรวมถึงความรักนะครับได้พบเจอคนที่ใช่ และอยู่กับคนรักอย่างมีความสุขนะครับมีการปรับความเข้าใจกันสร้างวางแผนสร้างครอบครัวกันให้ดีอะไรประมาณนั้นนะครับขอให้มีความสุขมากๆแล้วคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ